สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้าประจำวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลวันนี้นะครับที่แฟนหงส์ต้องดูเลยนะฮะจากข่าวดีเรื่องการเสริมทัพนะครับสู่ดราม่าร้อนๆทั้งในและนอกสนามนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเปิดหัวด้วยข่าวใหญ่วอร์ตันใกล้เป็นของเราเต็มทีนะครับรายงานยืนยันหงส์สุดมั่นใจดีลนี้ปิดฉากสวยแน่นอน ประเด็นที่สองนะครับสวนทางกับบรรยากาศในทีมฟันไดเลือกที่พูดถึงการต้อนรับเทนต์คืนถิ่นเก่าท่าทีแบบนี้สื่อตีความหมายว่ายังไงครับแสดงว่าเทนจะโดนหนักแน่นอนประเด็นที่สามนะครับเดือดจัดดีนฮุยเซนออกมาตอกย้ำเหตุผลที่ปัดหงส์ลั่นแอนฟิลด์ก็แค่สนามบอลที่มาดริดคือที่ที่ดีที่สุดในโลกนะครับถือว่าเจิมนะครับเดี๋ยว ต้องมาเล่นกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันอังคารเนี่ยเจอหนักแน่นอนนะครับและประเด็นที่สี่นะครับปิดท้ายด้วยคำพูดของตำนานอย่าง โรเบโตเฟอร์มิโนบ๊อบบี้นะครับฟันธงอนาคตคล็อปชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การอำลาแต่เป็นการแค่พัก ร่างกายพักเบรกเท่านั้น นะครับเขากลับมาสู่วงการฟุตบอลแน่นอน เรื่องไหนจริงเรื่องไหนลือนะครับไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะครับกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้าประจำวันที่สี่พฤศจิกายนกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะจ๊ะ เราไปเริ่มกันที่สื่ออย่าง ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับ หงส์แดงปั่นเหงื่อนะครับโจน comeback ปลอบใจแต่แนวรุก แนวรับพังยับไร้เงาอีซักสอยชวดบิ๊กแมตช์ชนเรือใบ หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเจอมรสุมอาการบาดเจ็บถล่มอย่างหนักหน่วงก่อนสองศึกมหาโหดที่จะชี้ชะตาสโมสรนะครับทั้งการเปิดรังแอนฟิลด์รับมือราชาชุดขาวเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเกมซูเปอร์ซันเดย์บุกเยือนแมนซิตี้แม้จะได้ข่าวดีปลอบใจเล็กๆแต่ข่าวร้ายที่ตามมากลับน่ากังวลกว่าหลายเท่านะครับ ข่าวร้ายกระแทกแนวรุกอีซักยังไม่กลับมาณศูนย์ฝึกแอซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์แฟนบอลยังคงไร้เงาของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวความหวังชาวสวีเดน ที่ยังคงเดี้ยงจากอาการบาดเจ็บขาหนีบไม่หายนะครับการหายไปของเขานั่นหมายความว่าหงแดงจะขาดอาวุธหนักในเกมปะทะกับมาดริดในค่ำคืนวันอังคารนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ที่เลวร้ายที่สุดคือเกมสุดสัปดาห์อาร์เนอร์สล็อตกุนซือของทีมออกมายืนยันถึงสถานการณ์ที่น่าปวดหัวว่าเขาอีซักจะไม่ได้ออกสตาร์ทในวันอาทิตย์นี้แน่นอนอย่างดีที่สุดก็คืออาจจะมีชื่อในทีม นี่คือสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งก่อนเกมเดิมพันสูงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หายนะแนวรับอาลิซงฟิมปงนัดกันเดี่ยง เขาซ้ำคำซัดยิ่งกว่านั้นนะครับไม่ใช่แค่แนวรุกสล็อตยังต้องกุมขมับเมื่อสองคีย์แมนคนสำคัญในเกมรับอย่างอาลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งและเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาตัวเก่ง ต่างมีการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับและถูกตัดสินแล้วว่าจะพลาดการลงสนามทั้งสองเกมทั้งมาดริดและเรือใบสีฟ้า ข่าวดีเพียงหนึ่งเดียวเคอร์ติสโจน comeback ซ้อมท่ามกลางข่าวร้ายนะครับก็ยังพอมีแสงสว่างเล็กน้อยนะครับเมื่อเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ลูกหม้อสามารถสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับ หลังพลาดช่วยทีมสองเกมล่าสุด อย่างไรก็ตามนะครับการกลับมาของโจนเพียงคนเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะแบกรับวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บที่กำลังถาโถมสู่ทีมอย่างหนักก่อน ที่จะเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดที่กำลังฟอร์มร้อนแรงที่ชนะรวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทั่วยุโรปนี้นะครับ นี่คือความพร้อมล่าสุดนะครับจากบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอ สล็อตสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอโคนะครับได้นำเสมอมา เราไปต่อกันที่สื่อลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อเดิมที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ระบุแอนฟิลด์สล็อตรุ่นหนักนะครับเดอะค็อปจะโห่หรือต้อนรับการกลับมาของเทน กลัวมึงบลอดแท้บักเทนโดนโฮแท้ กุนซือหงรับไม่รู้ใจแฟนบอลหลังการย้ายทีมสุดช็อกพร้อมชี้โจทย์หินแบดลี่ต้องลบฝันร้ายเจ็บซ้ำ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืน ที่จะพบกับเรอัลมาดริดนะครับกำลังจะเดือดพล่านเกินกว่าแค่ผลการแข่งขันนะครับเมื่ออาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมายอมรับตรงๆว่าเขาเองก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่า เดอะค็อปจะต้อนรับการกลับมาของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนอดีตรองกัปตันทีมผู้ย้ายไปเรอัลมาดริดอย่างไร การย้ายทีมด้วยค่าตัวเพียง สิบ ล้านปอนด์ถูกแฟนบอลจำนวนมากตาหน้าว่าเป็นการหักหลังสโมสร และมีแนวโน้มสูงว่าบรรยากาศในสนามในค่ำคืนนี้จะเต็มไปด้วยความอึดอัดหลังจากที่เขาเคยโดนแฟนบอลโห่ใส่มาแล้วครั้งหนึ่งหลังข่าวย้ายทีมถูกยืนยัน สล็อต ผมต้อนรับเขาแต่แฟนบอลผมไม่รู้ แม้สล็อตจะพยายามลดแรงกดดันนะครับโดยยืนยันว่าส่วนตัวแล้วเขาก็พร้อมอ้าแขนต้อนรับอดีตลูกทีมอย่างอบอุ่นแต่เขาก็ไม่กล้ารับประกันปฏิกิริยาของแฟนบอลลิเวอร์พูล ผมบอกได้แค่ว่าเขาจะได้รับการต้อนรับจากผมแบบไหนสล็อตกล่าวผมมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมกับเขา ทั้งในฐานะนักเตะและรองกัปตันทีม เขาจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากผมแน่นอนแต่สำหรับแฟนบอลผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร นี่คือคำสารภาพที่แสดงถึงความกังวลใจของกุนซือหงแดงอย่างชัดเจน เดิมพันหนักแบดลี่บทพิสูจน์ที่แท้จริงคือห้ามเจ็บในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่การกลับมาของเทรนต์ อเล็กซานโดสล็อตได้ชี้ชัดถึงความท้าทายที่แท้จริงของแบดลี่ แบ็คขวาดาวรุ่งที่จะลงสนามแทนที่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนะครับที่ย้ายไปเรอัลมาดริดในตำแหน่งแบ็คขวา โจทย์ที่ยากที่สุดของแบรดลีย์ไม่ใช่การรับมือแนวรุกที่มาดริดแต่คือการรักษาความฟิตต่างหาก เขาเล่นดีมาก แปดสิบ นาทีในเกมพบกับมาดริดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่น่าเสียดายที่เขามาเจ็บแฮมสตริงเสียก่อน สล็อตย้ำ นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเขา ไม่ใช่แค่ฝีเท้า แต่คือความสามารถในการเล่นด้วยความเข้มข้นสูงทุกๆ สาม วัน โดยไม่บาดเจ็บ สล็อตทิ้งท้ายด้วยนะครับว่า ศักยภาพของแบรดลีย์นั้นน่าทึ่งมาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือร่างกายต้องพร้อม ถ้าเขาก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้ อนาคตของเขาในทีมนี้สดใสแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าสไตล์การเล่นของแบรดลีย์ค่อนข้างดุดันเหมือนกันนะ วิ่งชนตลอดเลยนะครับ ใช้ร่างกายปะทะนะครับ เป็นสไตล์ของน้องเขานะครับ ก็ ลุ้นนะครับว่าให้อย่าเพิ่งเจ็บตอนนี้นะครับ เพราะฟิมปงนั้นนะครับยังเจ็บอยู่นะครับ ถ้าเจ็บตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสล็อตก็จับโซโบสไลด์ไปยืน ฟูลแบ็กขวาอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะเละไปหมดนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นสื่อเดิมนะฮะ ลิเวอร์พูลเอ็กโค ข่าวนี้ต้องบอกว่า โอ้โห พี่ใหญ่ของเราออกมาพูดแบบนี้ แสดงว่าเทนต้องโดนแน่ๆนะครับ ผมไม่ขอพูดแล้วกัน ฟานไดค์ปัดชี้นำบรรยากาศต้อนรับเทนคืนถิ่นแอนฟิลด์ ผมไม่ขอพูดเวอร์จิล ฟานไดค์ลอยตัวปล่อยเทนเผชิญชะตากรรมแอนฟิลด์ย้ำชัด ตอนนี้เขาคือคู่แข่ง บรรยากาศที่แอนฟิลด์ในค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับกำลังร้อนระอุยิ่งกว่าเกมในสนาม เมื่อเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอดีตลูกรัก ของเดอะค็อปและเด็กปั้นสโมสรนะครับกำลังจะกลับมาเหยียบถิ่นเก่าในฐานะผู้เล่นของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดท่ามกลางเครื่องหมายคำถามโตๆว่า เขาจะถูกต้อนรับด้วยเสียงปรบมือหรือเสียงโห่จากแฟนบอลที่เคยรัก แต่เมื่อสื่อหันไมค์ไปถามกัปตันทีมคนปัจจุบันอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ คำตอบที่ได้กลับมาก็เต็มไปด้วยความเย็นชาและการตัดบทอย่างชัดเจน ก็รอดูกันไปครับว่าการต้อนรับจะเป็นอย่างไรฟานไดค์กล่าวอย่างเฉียบขาด ผมจะไม่พูดชี้นำหรอก ผมจะไม่แสดงความเห็นในเรื่องนั้น ความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นหรือไม่ เราไม่ได้คุยกันเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ กัปตันชาวดัตช์ยังสร้างความประหลาดใจ เมื่อยอมรับว่าเขาแทบไม่ได้คุยกับอดีตรองกัปตันทีมเลย นับตั้งแต่ย้ายทีมสุดช็อกเมื่อช่วงซัมเมอร์ ไม่บ่อยครับ ไม่เลย ฟานไดค์ตอบเมื่อถูกถามว่ายังติดต่อกันหรือไม่ ไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวนะ แต่ชัดเจนว่าผมก็ใช้ชีวิตของผม ส่วนเขาก็ใช้ชีวิตของเขาที่มาดริด ขีดเส้นใต้สถานะอดีตสู่ศัตรู แม้ฟานไดค์นะครับจะยอมรับในผลงานที่ผ่านมา ว่าเขาทำได้อย่างโดดเด่นตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ และเราประสบความสำเร็จมากมายมาด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะขีดเส้นแบ่งสถานะปัจจุบันให้ชัดเจนที่สุด แต่ตอนนี้ในวันอังคารเขาคือคู่แข่ง ถ้าเขาได้ลงเล่น เราก็ต้องทำให้มันเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเขา การกลับมาครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดหลังจากการย้ายทีมแบบฟรีเอเจนต์ก่อนที่มาดริดจะยอมจ่าย สิบ ล้านปอนด์ในภายหลัง ถูกมองว่าเป็นการทิ้งสโมสรไป ขณะที่สถานการณ์ของเทนส์ที่มาดริดก็ยังไม่แน่นอนหลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและเป็นตัวสำรองมาสองนัดติดค่ำคืนวันอังคารนี้ชะตากรรมของเทนต์อเล็กซานโนทั้งในสนามและบนอัฒจันทร์จะถูกตัดสินโดยเดอะค็อปโดยไม่มีกัปตันคนปัจจุบันยื่นมือเข้ามาปกป้องแม้แต่น้อยอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะโดนอยู่หรอกนะฮะสำหรับแอดมินคิดว่านะครับเพราะว่าจากกันไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ยังรักเทนนะครับ แต่เอาเป็นว่ามึงสิได้ลงอยู่บ่ล่ะบักเทนกูย่านมึงบ่ได้ลงนะครับเพราะล่าสุดมึงหายจากอาการบาดเจ็บด้วยนะครับอาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยไงนะครับอ่ะต้องดูหน้างานกันอีกครั้งนะครับเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอยากอ่าหนังสือเดิมนะครับลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของชาบีอลอนโซนะอลอนโซการันตีเวียตของจริงชี้แค่ต้องใช้เวลาปรับตัวเดี๋ยวโชว์ของพิเศษให้ดูเองชาบีอลอนโซกลางปีกป้องเวียตนะครับการันตีของจริงแม้ฟอร์มบูหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ลั่นแค่รอวันคลิกเดียวรู้เรื่องชาบีอลอนโซยอดกุนซือของเรอัลมาดริดออกโรงการันตีอนาคตของฟลอเรนเวียตอดีตศิษย์รักว่าจะเบิดฟอร์มเทียบกับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนแม้ว่าเพลย์เมเกอร์ค่าตัวมหาศาลหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์จะยังเครื่องดับสนิททำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยในลีกก็ตามโดยยืนยันว่านี่คือนักเตะที่พิเศษมากแต่แค่ต้องการเวลาปรับตัวท่ามกลางเสียงวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นของสตาร์ดังในวัย ยี่สิบสอง ปีอลอนโซนะครับซึ่งเตรียมคุมทัพราชชุดขาวเรอัลมาดริดดวลกับหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาดับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดด้วยตนเองผมไม่มีความสงสัยในตัวเขาเลยอลอนโซกล่าวอย่างหนักแน่นมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ย้ายมาลิเวอร์พูลหลังจากใช้ชีวิตทั้งชีวิตในเยอรมันเขาก็แค่ต้องใช้เวลาปรับตัวแต่เขาพิเศษจริงๆเขามีทั้งคุณภาพจิตใจของผู้ชนะเมื่อไหร่ที่มันคลิกซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับนักเตะเก่งๆมาแล้วผมไม่เคยสงสัยในตัวฟลอร์เลยอลอนโซถึงกับยกย่องว่าเวียตคือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาได้งานคุมทีมที่มาดริดหวังว่าจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะแต่ผมมั่นใจว่าเขาจะแสดงคุณภาพและคลาสของเขาออกมาจับตามทุกฝีก้าวเทนส์คืนแอนฟิลด์ในฐานะศัตรูนอกจากประเด็นของเวียตอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของเกมนี้ก็คือการกลับมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในฐานะคู่แข่งของเทนส์อเล็กซานโนอดีตลูกหม้อขวัญใจนะครับนะครับที่ย้ายซบมาดริดแบบไม่สวยงามนักเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาคาดการณ์กันว่าบรรยากาศการต้อนรับการกลับมาของเขาในครั้งนี้จะต้องเป็นไปอย่างดุเดือดแน่นอนอย่างไรก็ตามอลอนโซเปิดเผยว่าเขาปล่อยให้เทนส์จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกด้วยตนเองประวัติศาสตร์ของเขาต่างจากผมเขาเกิดและโตที่นี่เขาต้องสนุกกับช่วงเวลานี้ในแบบของเขา กุนซือชาวสเปนยังยืนยันด้วยว่าอเล็กซานเดอร์โนฟิตสมบูรณ์นะครับและพร้อมเต็มที่สำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เขาพร้อมแล้วเราต้องการคุณภาพที่ยอดเยี่ยมของเขาในทีม เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับจากสื่อเดิมลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ปากดีเหมือนกันนะถือว่าเจิมแล้วกันนะฮะ ก็แค่สนามบอลฮุยเส้นจุดไฟแอนฟิลด์เมินมนขลังตอกย้ำเหตุผลปัดหงเลือกราชัน ที่ดีที่สุดในโลก ดินฮุยเส้นนะครับ ปากกาหลังดาวรุ่งของเรอัลมาดริดสาดน้ำมันเข้ากองไฟก่อนเกมบิ๊กแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะบุกเยือนถิ่นแอนฟิลด์ในค่ำคืนวันอังคารนี้ด้วยการเมินมนขลังของสนามระดับตำนานอย่างสิ้นเชิงโดยยืนยันว่ามันก็แค่สนามฟุตบอลสนามหนึ่ง พร้อมตอกย้ำเหตุผลที่เขาปัดโอกาสย้ายซบหงแดงในอดีตเพราะความฝันมีไว้ให้กับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกเท่านั้นนะครับ ท้าทายเดอะครับไม่เห็นมีอะไรต้องซ้อมความร้อนแรงเริ่มปะทุขึ้นตั้งแต่ชาบีอลอนโซกุนซือราชันชุดขาวสร้างความประหลาดใจด้วยการยกเลิกการซ้อมที่สนามแอนฟิลด์ตามธรรมเนียมปฏิบัติแม้และเมื่อสื่อจี้ถามฮุยเส้นในห้องแถลงข่าวเขาก็ตอบกลับอย่างไม่สะทกสะท้านถึงบรรยากาศที่ขึ้นชื่อว่าข่มขวัญทีมเยือนได้ดีที่สุดในโลก ผมพูดตามตรงผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเลย มันก็แค่สนามฟุตบอลสนามหนึ่ง นักเตะและผมเลือกที่จะซ้อมที่สนามซ้อมของเรามากกว่าที่จะมาซ้อมที่นี่ เป็นคำตอบคำถามที่แสดงความมั่นใจเต็มเปี่ยมและอาจถูกตีความว่าเป็นการท้าทายกองเชียร์เจ้าถิ่นอย่างจงใจก่อนเกมที่มีความเดิมพันสูงในค่ำคืนนี้ ตอกย้ำแผนเก่าหงไม่เคยอยู่ในสายตา ไม่เพียงแค่เมินมนขลังของสนามฮุยเซนซึ่งเคยตกเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลยังได้ตอกย้ำถึงการตัดสินใจที่ถูกต้องของเขา เมื่อถูกถามถึงความสนใจจากหงแดงในอดีตกองหลังชาวสเปนกล่าวชัดเจนว่าหงแดงไม่เคยเป็นตัวเลือกในใจของเขาเลยผมพูดไปหลายครั้งแล้วการย้ายไปเรอัลมาดริดคือความฝันของผมฮุยเซนกล่าวผมต้องการเล่นให้กับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่คำพูดนี้ไม่ต่างอะไรเลยกับการย้ำเตือนแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าทำไมดาวรุ่งที่พวกเขาเคยต้องการถึงเลือกที่จะปฏิเสธพวกเขาอย่างไร้เยื่อใยเพื่อมุ่งหน้าสู่ซานติโกเบอร์นาเบลสถานที่ที่เขาเรียกว่าดีที่สุดในโลกนะครับ อ่าเออกูถือว่ามึงเจิมเด้อปากดีครับ พี่น้องจำไว้โลดครับบอกฮุยเซนเนี่ย เอานี่แหละครับอยากให้เจิมจริงๆนะฮะผมอยากให้เจิมเจิมมาหลายๆโลดเอาไว้เป็นแรงผลักดันเรานะครับ ข่าวนี้เนี่ยตีจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะรับรองนะครับว่าอ่า ทางด้านของนักเตะหรือว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลได้อ่านแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลเอ็กโคตีแบบนี้นะเออกูถือว่ามึงเจิมเดี๋ยวกูสิถามึงครับพี่น้องเอ่ย เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวซื้อขายนักเตะนะครับจากสื่อแอนฟิลด์วอต ซึ่งก็ แอนฟิลด์วอตก็ตีมาอีกทีหนึ่งนะครับของสื่อที่มีชื่อว่าอินดี้คาร์เลนิวนะครับ ก็ต้องบอกว่าสื่อเอ็ดดี้ไคล่าเนี่ยเคย ตีข่าวด้วยความแม่นยำว่าลิเวอร์พูลปิดดีลเวียตแล้วก็อีซักนะครับเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ล่าสุดนี้ก็มาตีข่าว เรื่องของอดัมวอร์ตันซบลิเวอร์พูลนะครับอ่ะเดี๋ยวไป ดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง สะเทือนตลาดนะครับหงสุดมั่นวอร์ตันเลือกแล้วจอสละพาเลตซบแอนฟิลด์ดิวใหญ่รอปิดฉาก เดี๋ยวยังสะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่อสื่อดังโหมวอร์ตันส่งซิกมีใจล็อกเป้าซบลิเวอร์พูลหงสุดมั่นใจปิดดีลในสองตลาด ตลาดการซื้อขายนักเตะรอบต่อไปกำลังจะลุกเป็นไฟนะครับเมื่อสมบัติอันล้ำค่าที่ร้อนแรงที่สุดในชั่วโมงนี้อย่างอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์อนาคตไกลของทีมชาติอังกฤษนะครับส่งสัญญาณแรงชัดว่ามีใจและต้องการย้ายมาชูแฟงแข้งในถิ่นแอนฟิลด์โดยหงแดงสุดมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลประวัติศาสตร์นี้ได้ภายในสองตลาดการซื้อขายนักเตะข้างหน้านี้ มิดฟิลด์แห่งยุคที่หาได้ยากยิ่ง หรือภาพกองกลางอังกฤษสไตล์ดั้งเดิมไปได้เลยนะครับวอร์ตันในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคือของจริงเขาคือผู้เล่นที่ประเภทที่หาได้ยากยิ่งในวงการฟุตบอลสมัยใหม่ ด้วยลีลาแบบเมดิเตอร์เรเนียนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิควิสัยทัศน์และความพริ้วไหวราวกับนักเตะจากสเปนหรือบราซิล นี่คือผู้เล่นที่สามารถควบคุมเกมและตัดสินเกมได้ด้วยตนเอง และเส้นทางต่อไปของเขาถูกขีดไว้ที่แอนฟิลด์ จิ๊กซอว์หงแดงที่โหยหาทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องการเขาเพราะนี่คือมิดฟิลด์ในแบบที่ทีมขาดหายไปโดยเฉพาะหลังจากการขาดหายไปของเทนส์อาเล็กซานโน ทีมแทบไม่เหลือผู้เล่นที่กล้าจ่ายบอลเสี่ยงเพื่อทะลุทะลวงแนวรับคู่แข่ง วอร์ตันคือคำตอบเขาไม่ใช่คนที่เน้นจ่ายบอลง่ายๆแต่เป็นคนที่กล้าเล่นเพื่อช่วงเวลาสำคัญให้กับทีม และการวงในยืนยันนะครับว่านักเตะต้องการมา แม้ว่าสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่างก็กำลังต่อคิวรอคว้าตัวเขาแต่ลิเวอร์พูลอาจกำลังกุมความได้เปรียบครั้งใหญ่ ตามรายงานล่าสุดจากอินดี้ไคล่าผู้สื่อข่าวที่กำลังได้รับความน่าเชื่อถืออย่างสูงซึ่งเคยนำเสนอข่าวด้วยความแม่นยำในข่าวของเวียตและอีซักที่ซบลิเวอร์พูล ระบุชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าอดัมวอร์ตันต้องการย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขา รายงานยิ่งตอกย้ำด้วยว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนภายในสองตลาดการแข่งนักเตะขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมหรือในช่วงซัมเมอร์หน้า นี่คือภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งสำหรับเหล่าเดอะค็อปลองจินตนาการถึงทีมที่มีวอร์ตัน เคยปั้นเกมอยู่ด้านหลังไรอันกาเฟนแบกและโดมินิกซอบอสไลมันคือทีมที่หยุดไม่อยู่อย่างแท้จริง อ่ะ นี่ก็เป็นสื่อจากแอนฟิลด์วอตนะครับถามว่า อืม มีมูลเหตุไหมก็ มีนะครับแต่ว่ามันก็คงยากอยู่นะครับเพราะว่า อดัมวอร์ตันเนี่ยเป็นนักเตะที่เนื้อหอมสุดๆเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหมนะครับอยากได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้กราเฟนแบกก็แบกเหลือเกินแล้วก็ทางด้านโซบอสไลน์นะครับแต่ปัญหาคือกองกลางตอนนี้ก็ มีเยอะอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ อยากได้กองกลางที่มีชั้นเชิงแนวนี้แหละอยู่ในทีมลิเวอร์พูลนะครับครอบครองบอลเหนียวแน่นนะครับเกมรับก็ดีเกมรุกก็ใช้ได้นะครับและที่สำคัญก็คืออาวุธเด็ดในการเปิดบอลนะครับ อ่าตรงนี้มันมันหายไปตั้งแต่เทนไม่อยู่นะครับถ้าได้อดัมวอร์ตันเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยนะครับก็ต้องลุ้นกันนะฮะเป็นข่าวลือแล้วกันนะฮะ อ่ะเราปิดท้ายกันหน่อยนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของบ๊อบบี้นะครับโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับ ใครคิดถึงก็ รอชมกันเลยนะครับสื่อจาก Empire The Club นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของบ๊อบบี้โรเบโตเฟอร์มิโน เขาจะกลับมาบ๊อบบี้ฟันธงอนาคตคล็อปลั่นบอสเก่าแค่พักเบรกไม่ใช่อำลาถาวร สันทนวงการนะครับเมื่อบ๊อบบี้โรเบโตเฟอร์มิโนอดีตดาวยิงขวัญใจเดอะคล็อปออกมาส่งสัญญาณสำคัญถึงอนาคตของอดีตเจ้านายรักอย่างเจอร์เก้นคล็อปโดยยืนยันหนักแน่นนะครับว่าการอำลาตำแหน่งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเพียงแค่การพักเบรกชั่วคราวและฟันธงว่ากุนซือชาวเยอรมันผู้นี้จะกลับมาสู่สังเวียนคุมทีมข้างสนามอีกครั้งอย่างแน่นอน เสียงจากคนที่รู้ใจที่สุดแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับจะยุติบทบาทเกือบทศวรรษกับลิเวอร์พูลไปแล้วกว่า สิบแปด เดือนเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่กับเรดบูลแต่เฟอร์มิโนในฐานะนักเตะที่ลงสนามภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปมากที่สุดในโลกถึง สามร้อยห้าสิบห้า นัดเชื่อมั่นว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เขาคือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดที่ผมเคยร่วมงานด้วยเฟอร์มิโนกล่าวอย่างหนักแน่น ผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังพักเบรกและผมคิดว่าเขาจะกลับไปคุมทีมสโมสรอีกครั้ง คำพูดจากปากของดาวยิงในวัย สามสิบสี่ ปี ถือว่ามีน้ำหนักมหาศาลเพราะนี่คือคนที่เข้าใจปรัชญาและสภาพจิตใจของคล็อปดีที่สุดคนหนึ่งในวงการ ตอกย้ำทฤษฎีแค่หมดพลังงาน การออกมาประกาศครั้งนี้ของเฟอร์มิโนสอดรับกับสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวเอาไว้เมื่อวันที่ประกาศข่าวช็อกโลกว่าเขากำลังหมดพลังงานหลังจากกรำศึกหนักมานานกว่า ยี่สิบสาม ปีไม่ใช่หมดไฟในการทำทีม แม้ปัจจุบันเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ปิดโอกาสในการคัมแบ็กแต่ก็ชัดเจนว่ากุนซือโปรไฟล์ระดับนี้สามารถเลือกงานได้ และจะไม่รีบร้อนรับตำแหน่งใดๆหากมันไม่ใช่โอกาสที่ใช่จริงๆในขณะที่แฟนบอลทั่วโลกต้องรอคอยการกลับมาของ The Normal One อย่างใจจดใจจ่ออย่างน้อยที่สุดแฟนๆลิเวอร์พูลก็ยังคงอุ่นใจได้ว่าสโมสรอยู่ในการดูแลของยอดกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตที่กำลังสานต่องานที่จะเยี่ยมในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ก็ต้องรอดูนะครับ ก็ต้องบอกว่า แฟนๆลิเวอร์พูลก็แอบมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะเผื่อ เจอร์เก้นคล็อปกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนบอสของเราก็อาจจะ ตอนนี้พักไปสิบแปดเดือนใช่ไหม นะฮะในเนื้อข่าวเขาบอกนะครับอาจจะ พักอีกอ่ะสักปีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับมาลุยงานต่อมีโอกาสนะครับยังไงก็ รอให้มาคุมทีมลิเวอร์พูลนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับช่วงเช้าประจำวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเราผ่าน เกมเจอกับเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ไปเราไม่แพ้เนี่ยรับรองนะครับผมเชื่อว่าฟอร์มของเรานะครับจะพุ่งกระฉูดเหมือนจรวดเลยนะครับเพราะเรา เจอบททดสอบที่หนักๆนะครับสัปดาห์นรกผ่านมาได้รับรองสบายบือนะครับแล้วคราวนี้จะกลับมาอยู่กับร่องรอยแล้วนะครับจะกลับมาลุ้นแชมป์ทุกถ้วย เหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ เราก็ลุ้นไปทีละนัดทีละนัดทีละนัดนะครับอยู่กับปัจจุบันพระท่านบอกให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ อนาคตมันยังไม่มานะครับอดีตมันกลับไปไม่ได้เราอยู่กับปัจจุบันนะครับมองไปทีละเกมนะครับลุ้น ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นแล้วก็ฝากเพจท่านแมวด้วยนะครับเราไป แสดงความรู้สึกนะครับไประบายอารมณ์นะครับไป ยินดีชื่นชมที่เพจท่านแมวเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับไปร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ